โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับเจ้าตัว Nichiyu ตัวนี้อีกแล้ว Nichiyu ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ ผู้ไม่ค่อยว่างของเรา คอย ช่วยผมสาธิตหน่อยแล้วกันครับตัวนี้ FBR15 รุ่น 80 รุ่น 80 ของ Nichiyu นี่คือรุ่นใหม่เลยมั้ย
ใช่ครับรุ่น80ใหม่สุดน่าจะ85
อ๋อใหม่สุด 85ใช่
ที่เรามา85
มันจะมีรุ่น 80 และ 85 ตัวนี้จะเป็นรุ่น 80 ยกได้ 3 เมตรนะครับผม 1.5 ตันปี 2015 ก็ใหม่ๆจริงๆอย่างนี้เลย
เลขชั่วโมงครับ
โอ้ 1,000 ชั่วโมง 1,000 ชั่วโมงนี้แปลว่าใช้ไปสักปีเดียวมั้งเอาใช้ชั่วโมงจริงอ่ะถ้าคนใช้ปกตินะจะอยู่ประมาณปีละ1,000 ชั่วโมงอ่ะค่าเฉลี่ยนะ แบตเตอรี่ก็ปรับสภาพแล้วนะผม90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมใช้งานได้ 4-5 ชั่วโมงแถม ทางผมนะซีโอนบให้ตู้ชาร์จนะครับผมตู้ชาร์จมือหนึ่งในไทยนะครับผมไม่ใช่ตู้ชาร์จเมืองนอกนะผมและไม่ใช่เสียบ built-in charger เอาไปเลยครับเต็มเฟสเต็มกำลังเต็มกระแสนะครับเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่ของลูกค้ามีปัญหาแล้วแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ปรับสภาพใหม่เช็คค่าถอพอใหม่ตัวไหนเซลล์ไม่ดีเราก็สลับเปลี่ยนออกให้กับลูกค้านะเพื่อให้ลูกค้าใช้ได้ดีที่สุดนะครับผม สภาพเป็นอย่างนี้เลย โอเค เดี๋ยวจะให้ดูข้างใน ตัวนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกเฟือง นี่ก็เป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือ น้ำมันอะไร ตรงนี้คือถังน้ำมันไฮดรอลิก ก็จะเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมสภาพอย่างนี้เอาไปเลยประกัน6 เดือนแถมตู้ชาร์จมือหนึ่ง มีใครให้มากกว่านี้ไหม โอ้ยมาพูดคำว่าไม่น่ามีมันต้องบอกว่าไม่มีแล้วสิครับ โอ้ยคิดหนักอีกอะ โอเคใช้งานนะครับตัวนี้ก็เหมาะกันอีกแล้วกับพวกยกของลงตู้เนาะยกของจากตู้นี่ก็โอเคเลยนะ3 เมตร ชั้นวาง อะได้อยู่แล้วแหละ
ก็ยกตู้ไม่ได้ ไม่ให้ดูฟรี
อ๋อไม่ได้เข้าตู้ดิลงของตู้ บางทีลูกค้า ใช้ทั้งชั้นวาง
ของขึ้นตู้แต่ของขึ้นรถกระบะ
ทั้งลงของใน หลังตู้หลังรถกระบะอย่างเงี้ย บางทีเขาอยากมีแค่ตัวเดียวไม่ได้อยากมีไอ้รถนั่งขับเพราะว่านั่งขับมันเข้าชั้นเขาไม่ได้ เขาก็จะมาเอาตัวพวกนี้กันเนาะนะฮะยังไงก็ฝากด้วยครับ MultiX ครับ ริมถนนบางนากม.18 ลืมบอกตลอดเลย <laughs> ค่อยดู Google เอาแล้วกันนะยังไงฝากด้วยครับโอเคจบครับไป